ขยับกันเข้ามาครับ ขยับกันเข้ามา ใครรู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรติดขัดไปหมด วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆนะครับ จะชวนให้ไปกราบองค์พิฆเนศพระมหาเทพ ปางชนะมาร ประทับนั่งบนหัวกะโหลกที่วัดปราสาทนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีอายุนับร้อยๆปีเชียวครับ ที่นี่ล่ำลือกันถึงความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะใครที่ดวงตกค้าขายไม่คล่องตัวเข้าว่าให้มาขอพรจากองค์ท่าน และมักจะได้รับตามที่สมหวังกันไปหลายรายแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจผมแนะนำให้ไปวันธรรมดา เพราะหากไปวันหยุดหรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่คิวจะยาวเป็นพิเศษ กว่าจะได้กราบอย่างน้อยต้องยืนรอไม่ต่ำกว่า 1-2 ชั่วโมงแน่นอนเชียวครับ ไหนๆเราก็มาถึงที่นี่ เลยขอเล่าประวัติวัดปราสาทนครหลวงสักเล็กน้อยนะครับ วัดแห่งนี้เดิมเป็นเพียงปราสาทที่มีอายุราว 400 กว่าปี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม และสร้างต่อมาจนถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะใช้เป็นที่ประทับแรม ระหว่างเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทสระบุรีนั่นเองครับ ทั้งนี้รูปแบบโดยรวมเป็นการใช้อิฐก่อขนาดใหญ่ อิงแบบจากปราสาทหินของกัมพูชา แต่หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกไปแล้วนั้น ที่แห่งนี้ก็กลายเป็นที่รกร้างผู้คนไปนับร้อยๆปีเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินผ่าน จึงได้ทรงให้มีการบูรณะบางส่วน แต่มาเพิ่มเติมในส่วนมณฑปจตุรมุขสีเหลือง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ราวๆ พ.ศ. 2466 ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง4รอย และศิลาพระจันทร์ลอย ซึ่งศิลาพระจันทร์ลอยนี้มีเรื่องเล่ากันว่า เป็นศิลาที่ลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสัก และจุดที่พบศิลาแห่งนี้เป็นจุดแรกก็คือบ้านศิลาลอยอำเภอท่าเรือ แต่ชาวบ้านไม่สามารถนำหินอันนี้ขึ้นมาได้ ศิลาได้ลอยต่อไปจนถึงวัดเทพจันทร์และที่วัดแห่งนี้แหละครับ ที่ได้สามารถนำศิลาพระจันทร์ลอยขึ้นมาได้จนสำเร็จ ในภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งให้ทำการโยกย้ายเข้ากรุงเทพ โดยมาทางเรือเพื่อที่จะนำไปไว้ที่วัดเบญจมบพิตร และท่าน้ำที่เรือมาเทียบท่าเพื่อนำศิลาพระจันทร์ลอยนี้ขึ้นชาวบ้านก็เรียกกันว่า ท่าพระจันทร์ และเรียกติดปาก ท่าพระจันทร์มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่ว่าการนำศิลาลอยมาประดิษฐานในกรุงเทพทำได้ไม่นานนัก รัชกาลที่ 5 ทรงพระสุบินว่า ให้นำพระจันทร์ลอยกลับไปไว้ยังที่เดิม จึงได้มีการอัญเชิญศิลาพระจันทร์ลอยนี้กลับไปยังอำเภอนครหลวง แต่แทนที่จะกลับไปยังวัดพระจันทร์ลอยดังเดิมนั้น ศิลานี้กลับนำมาประดิษฐานยังวัดนครหลวงแทน และอยู่มานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะครับ เราก็เล่ากันพอสังเขปเท่านั้นนะครับ ใครที่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจทำอะไรติดๆขัดๆ ลองไปไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศที่วัดแห่งนี้ดู อาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แล้วอย่าลืมแวะเวียนมาดูกันว่า คราวหน้าเราจะมีที่ไหนมาแนะนำกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ